เอาพวกเขาเจ้าละเด่น
อ่ะออกเดินทางต่อ สาวหุงข้าวให้กิน
วางลง
ว้าว โอ้ my god
เรามันก็เป็น
โอเคเนาะทุกคนสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิเดินทางไป ปากซองแลนนาวพี่น้องสิไปแคมปิ้ง เบิ่งเครื่อง เต็มกระเป๋าเลยมื้อนี้สิไปกับ พี่น้องอยู่สุปากมื้อนี้ไปกับผู้สาว ผู้สาวสามสามคนพี่น้องผู้สาวสามคน ไปพี่น้อง เดี๋ยวออกเดินทางกันได้อยู่ในกระเป๋าเฮาก็ มีเครื่องกินเครื่องอยากเครื่องนอนก็ มีเปลนำเนาะเพราะว่าเฮาสิไปนอนหัน คืนหนึ่งเฮาสิไป สองมื้อเนาะไปไปสองมื้อไปหนึ่งคืนเนาะ แต่ว่ามันใส่สิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งตาม ทางเนาะว่ามันสิ adventure ว่าจะผจญภัยส่ำใดโอเคทุกคน
ไหนบอสีได้ได้ ฉันจะส่งไหมเจ้าใจบอจะสีขาวน้ำเรื่อง โอ้โห แม่หูแม่สิว่าหัวบ่
น้ำลึกบ่ อ่าลงหัวเสาตอนนี้กำลังสิ ข้ามไปพี่น้อง ข้ามน้ำห้วยเนาะ น้ำห้วยเนาะมันไหลเติบเลย ก็เรียกว่าสิ ไต่สลิงไป ไต่สายสลิงไป
อ่า มันมาเกาะค่อยมันเทิงนั้น
แม่
พอจับมันเทียบรถ
อ่า
ไม่รู้
เอาพวกเขาเจ้าละเม็นเพื่ออะไร ให้อยู่มีสัญญาณนะเขามาไหนอีกเลย หากินแบ่งกันกิน เอาเครื่องไหวแล้วเอากลับไปบ่ได้วะ
Go, let's go.
เกิดเป็นเลย โดย
แล้วไอ้ไอ้เห็นปุ่มสีขาวอยู่อ่ะนั้น
ไปแล้วผมหัวตัว ใหญ่ตัวเล็กเนาะ พักก่อนหมอ
เอาค้อนก่อน
ทุ่งอะไร ระวังไม่อะไรเลย
อ่ะเอาเดินทางต่อ ยังอีกประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
มือกล่องใหม่
เป็นผู้อีกแล้ว
โอ้โห
ง่ายขนาด
สนามบิน ถึงแล้ว โอ้ย เมื่อย ไกลยางไปก่อนนะงกงกงกไปเลย
เอากันแต่กันยางไปสมมายังไงเอาสองคน ไกด์ทีมเท่าไหร่บ่ โอ้
อ่า อุ้ยคือใส่หลายแท้ชิบตายว่ะ
ฮะทงหนึ่ง
คนละทง
เกิดปุยมุย
ลิงก์มาตรง
เห็นไหม ทัศนาจอกัน
ทัชนะ
ป้าเสียงกินน้ำ
เสียงกินแล้ว เนี่ยผู้ชายลาวไปจิมาคอย ผู้ชายไปจิมาคอย
โอ้เขาได้เสียง
เอามันบ่สะใจเลย
เจ้าหาวโหด
เอือก
โอเค เอ้ย
เอามือค้นมันนั่น
เป็นหยัง โอ๊ย
อุ้ย
นี่นี่นี่แม่งนี่นี่นี่
เอาเอา เออ
เอาทงอันนี้นี่เออ
เออ บีบมัน
ตกใจหมด
โอ้ยขาสัตว์เนาะ
โอ้ย เอาไปบัวซะ
ไปไป
เออ
นอนอยู่คนเดียว
สามสองหนึ่ง อีกสามสองหนึ่ง
อืมอืม
แบบเป็นคนที่บ่สนกับใครเลยเนาะ
ได้ละ
เดี๋ยวพอวะ
เดี๋ยว ขอบใจ ใส่
ก็สมัครเองเถอะ
เห็นขี้กับบ่เหยียบดิ ขี้โคลนมีอยู่หว่ะบ่มีข่วยดิบอก
โอ้ยโอ้ยไก่ไปไหนมึงมีงวดเราขึ้นมา
คอแต่ส่งข่อยอย่าเปียก ว้าเปื่อนเป็นเปื่อน
อ่ะวันนี้ผู้สาวหุงข้าวให้กิน
ไปทางไหน
วางลง
เอาว่าปิดหมอใหม่หมอ
สบายดี
สบายดี
ไอ้แม่นไอ้ทอนอ่ะ
แม่น
อ่าไอ้มากับไกด์คนไทย
ยังมา ยังมาแต่บ้าน
เอา
อ๋อ
เอาพี่มามานำคนไทย
คืออีกแล้ว
อืม
จะบ้าตีนมากวะ
สมัยอย่างมาแต่
ทำไมยางมาแต่บ้าน
ยังอีสิเด้อมาเด้อ
อ๋อ
อ๋อ
บ่แม่นดอกค่ะสักก็ได้เออหอยกับบ่เสื้อจะแหละ
ประหยัดน้ำเสีย
โอ้
เอาแม่
ก็ไอ้ไทยเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็เลยมาฮอดสถานที่บ่อนที่เราปลายทางเรามาถึง นี่แม่น อ่าเพื่อนทางต้นไม้พี่น้อง ทุกคน ลงหัวซาวเนาะนี่แม่นตาดหยังวะตาดตาดกะเมิดประมาณนี้ ย่างลงมาไกลเด้พี่น้องสาม สอง สอง สองชั่วโมงปลายสามสิมาฮอด ทางโอ้ถือว่าสุดยอดยากเลย เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่งตาด เพื่อนเขาจะเฮ็ดให้แขกเซาหลายเดะ เนาะ อืม เบิ่งตาด โอ้ ว้าว โอ้ my god <laughs>
งามแพงก็เห็น
สวยดี
เป็นวิดีโอกันแหละงาม
เบิ่งบรรยากาศรอบ มีแต่อายน้ำเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งพยาบาลเราตอนนี้กำลังเซ็กเดทกองอยู่ ใช่ไหมความรู้สึกเมื่อยวะ
เมื่อยแล้วก็มีความสุขหลายที่จะได้
ไม่ความรู้สึก
มาเห็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เนาะ
เออ
มี energy เพิ่มขึ้นมา หลายหลังจากที่ว่าปีนเขาลงมาไต่ขึ้นภูลงภู
โอนกินข้าวที่กินไข่กินไข่
แม่นที่ได้พลังงานจากการกินไข่
เออ
ไข่ต้มแล้วก็มีเนาะมื้อตอนเช้ามาแล้วก็ใช้พลังงานเกือบเบิดมามาตอนนี้ได้พลังงานคืนจากธรรมชาติ
เออ เออ ตามเป้าหมายนี่สิขึ้นไว้อยู่อ่ะ
ฮะ
สิขึ้นไปไว้อยู่อ่ะ
ตามเป้าหมายคาดว่าขึ้นไปนี้เขาลงมา ก็เลิกเติบแต่ขึ้นไปก็ ลำบากเติบ
น่าสิได้กว่าเก่า
<laughs> นะ แต่ก็สู้ๆ
เออ
ยูทูบเบอร์ว่ะ Hi What I wanna say
บอกไปเลย
<laughs> บอกไปเลย
บอกไปเลย
บายบายไปก่อน
เอ้า เพื่อนบอก
<laughs> ไอ้ถ่ายรูป
อะไรได้ มุ้ย ยังอายก่อน
โอ้ยถ่ายเลยถ่ายเลย
เออเอาจะได้